สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับสรุปหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ หวยจะออกวันพฤหัสใช่ไหม หวยออกวันพฤหัสนะครับ แอดแทนนะครับสรุปมาเลยเนาะสรุปมาเลยจากข้อมูลทั้งหมดที่ไปท่องโลกรวมทั้งสูตรตัวเองนะครับผมคิดว่านะครับผม รัฐบาลงวดนี้บนนะครับผมหลักร้อยแอดแทนดึง7ครับดึง7มาตัวเดียวเลยนะครับผม7ครับ ไม่รองด้วยนะครับถ้ามาก็ถ้าไม่เข้าร้อยก็ขอเป็นโต๊ดไปนะครับ10บน0 1 2 5 8ครับ หน่วยบน6นะครับผมจับคู่10หน่วยบนนะครับจะได้ออกมา ที่06นะครับผม1 6 2 6 5 6นะครับ8 6นะ ดึงเด่นนะครับผมชุดเดียว2ตัวนี้ชุดเดียวขอดึงที่06ครับ หลักร้อยได้7ใส่7นะครับผมก็706 716 726 756 786นะครับ เด่นรองมา3ชุดคือ706นะครับดึงเด่น3ชุดนะครับ3ชุดบน706 726 786ชุดเดียวก็คือ706นะครับผม สำหรับหวยรัฐบาลงวดนี้บนนะครับสรุปออกมาได้แบบนี้นะครับใครจะเด่นอะไรบ้างนะครับก็ลองมาดูกันนะว่างวดนี้จะออกมาเป็นแนวไหนนะครับผม ล่างนะครับผมล่างนะครับเด่นนะครับ4ตัวมาครบหรือเปล่ามาครบนะครับ3579ครับเน้นคลี่เลขคี่นะครับผม3มา35 37 39นะครับ5มา57 59 7มา79นะครับ2ชุดเน้นไปที่39กับ79ชุดเดียว ฟาด9779ครับเอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่1 กรกฎาคมนะครับสรุปมาแล้วตามนี้นะครับผมดูไม่ทันแคปไม่ทันนะครับก็ฟังไปเรื่อยๆฝากดูโฆษณาให้อาจารย์แอดแทนด้วยนะครับดูโฆษณาเนาะก่อนที่จะแคปเลขไปก็กดแช่ไว้ก่อน ดูโฆษณาไปสัก ให้มันจบก่อนแล้วก็แคปกันไปนะครับขอให้โชคดีครับใครทำได้ก็ขอให้3ตัวแตก2ตัวตรงบนล่างนะครับโชคดีสำหรับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่1 กรกฎาคมนี้เป็นว่าเรามาลุ้นกันนะครับ 4 โมง